ความลับบนโลกนี้ไม่มีใครบอกเราแน่นอนครับว่าในสมองของเรามีโครงสร้างของมิติที่ 4 มิติที่ 5 และอาจจะสูงสุดถึงมิติที่ 11 เลย เรื่องนี้น่าสนใจครับ คุยกับ TheOhm นะฮะเรื่องราวดีๆ ฟังที่นี่นะครับทุกคนชื่นชอบกดหัวใจนะฮะคอมเมนต์ทัศนคติเชิงบวกก็แชร์กับเพื่อนๆ ที่คุณรัก ให้เขาได้มีโอกาสได้รู้เรื่องราวนี้ด้วยนะฮะเรื่องนี้นะครับเป็นการอัปเดตจากช่องช่องหนึ่งนะครับชื่อว่า Akashic Record นะครับพูดถึงร่างกายของมนุษย์ก่อน ร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ากว่าจะเป็นโฮโมเซเปียนแบบเราเนี่ยนะครับเอาส่วนดีของต่างดาวถึง 22 24 สายพันธุ์เดี๋ยวในการที่จะมาแบบโอ้โหให้ร่างกายของเรามันสมดุลและก็สมบูรณ์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เลอเลิศที่สุดนะในจักรวาลนี้เพราะว่ารวบรวมสิ่งดีๆ จากสายพันธุ์ต่างๆ ทั่วจักรวาลเลยทีเดียว แต่วันนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่มีเทคโนโลยีใหม่แล้วทุกคน ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะฮะเรามันคล้ายๆกับ MRI ซึ่งมันอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์กับโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่า Blue Brain นะโปรเจกต์สมองสีฟ้านะฮะโปรเจกต์นี้นะครับเขามีเทคโนโลยีชนิดหนึ่งคล้ายๆ MRI เขาสามารถสแกนสมองของเราได้ละเอียดที่สุด แล้วเขาค้นพบว่าสมองของเรานั้น มันมีโครงสร้างของมิติซ่อนไว้ในสมองด้วย ซึ่งจะเป็นมิติที่ 3 มิติที่ 4 และบางคนเนี่ยอาจจะเป็นมิติที่ 4 มิติที่ 4 มิติที่ 5 และก็สูงสุดเนี่ยอาจจะเป็นมิติที่ 11 มิติที่ 11 ซ่อนอยู่ในโครงสร้างสมอง เรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเราไม่เคยเรียนรู้เลยนะครับนั้นเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าแปลกใจมากๆเลยว่าทำไมในสมองของเราเนี่ยมันถูกจัดเตรียมโครงสร้างเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้ว และรู้ไหมครับว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดใหม่ตอนนี้นะฮะบางคนเกิดมาปุ๊บเลยครับมี DNA 3 สาย คือปกติเราก็รู้กันแล้วนะว่า DNA ของเรามีแค่ 2 สาย20 กว่าคู่ใช่ไหมครับมีแค่ 2 สายเท่านั้นเอง แต่เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาบางคนเนี่ยมีถึง 3 สาย และคนที่เขาเสียชีวิตไปชั่วครู่ชั่วคราว แล้วเขาเกิดกลับมาเนี่ยบางคนนะฮะพบว่ามี DNA สายที่ 4 และสายที่ 5 มาด้วย แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ออสเตรเลีย เขาเสียชีวิตไป1ชั่วโมง 45 นาที แล้วก็ฟื้นขึ้นในโลงเก็บศพ มีการตรวจสอบพบว่าเขามี DNA 6 สาย ซึ่งเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าคนธรรมดาทั่วอย่างไปทั่วเราเนี่ยมี DNA แค่ 2 สายเท่านั้นเองใช่ไหมครับแต่เรื่องนี้เนี่ยคือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่า DNA ของมนุษย์เราเนี่ยมันถูกตัดต่อพันธุกรรมตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อ 200,000 ปีที่แล้วนะครับมีการตัดต่อทำให้มีแค่กี่คู่ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยเขาบอกว่า DNA ของเราเนี่ยมันสามารถ active ได้แค่ 2-3% ที่เหลือเนี่ยเราเรียกว่า junk DNA ซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับในความเป็นจริงคือ DNA พวกนั้นเนี่ยมันรอการ activate อยู่นะ DNA ของเราเนี่ยเราปรากฏแค่ 2 สาย แต่มันสามารถเพิ่ม 3 เพิ่ม 4 เพิ่ม 5 เพิ่ม 6 ได้ นั่นหมายความว่ามันสามารถเพิ่มศักยภาพของความเป็นมนุษย์ได้ วันนี้เรามี DNA อยู่แค่นี้ เรามีความสามารถแค่มนุษย์ เราถูกขังอยู่ในมิติที่ 3 เราอยู่ใน Matrix ที่ควบคุมโดยฝ่ายมืดที่ควบคุมโดยฝ่ายปกครองโลก เราไม่สามารถตื่นขึ้นมารู้ได้เลยว่าเอ้ยจริงๆแล้ว DNA เรามากกว่านี้ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับเนี่ยสามารถ activate DNA ของเราให้สู่สภาพสมดุลได้ แล้วก็เพิ่มพลังงานศักยภาพของ DNA เมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นมนุษย์พิเศษ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ถูกขังอยู่ในมิติที่ 3 แล้วก็ถูกควบคุมอยู่ใน Matrix นี้อีกเลย เรื่องนี้มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในเรื่องของการ activate DNA แต่นั่นแหละครับ ความรู้ทางโลกมันไม่ปรากฏอย่างแน่นอน บนโลกใบนี้นะครับไม่มีความรู้แบบนี้ให้คุณเรียนรู้อย่างแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผู้ปกครองโลกเขาต้องการให้คุณอยู่ในความเชื่อ อยู่ในวิชาการที่เขากำหนดขึ้นว่าตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงปัจจุบันที่คุณโตทำงานตอนเนี้ยคุณรับรู้แค่ไม่กี่วิชาบนโลกใบนี้ คุณเข้าสู่กระบวนการศึกษาก็เพื่อให้เชื่อฟังพวกเขาว่าเขาพูดอะไร เขาคิดอะไร หรือเขามีเรื่องอะไรก็ตามที่เขาร่างที่เขาเขียนแล้วเนี่ยคุณต้องเชื่อแบบนั้น แต่มนุษย์ทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็จะเชื่อว่าอ๋อก็แค่นี้ วิชาในโลกนี้ก็มีอยู่แค่นี้ นอกนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่เป็นความจริง หรือไม่มีอะไรที่ควรจะรู้เลย เราก็จะอยู่แบบมนุษย์ที่ถูกขังอยู่ในมิติที่3อยู่ในโฮโลแกรม ไม่สามารถตื่นไม่สามารถดิ้นออกไป matrix ไม่สามารถออกจากกฎ matrix ได้อีกเลย แล้วก็อยู่กับสองอย่างคือไม่สร้างพลังลบก็สร้างพลังบวก เวียนว่ายอยู่แบบนี้กลายเป็นแกะนะครับในฟาร์มของเขาที่เขาเลี้ยงดูเราอยู่ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครก็ตามและต่อไปนี้นะครับผมเชื่อว่าในเมื่อเขาสามารถตรวจสอบว่าโครงสร้างของมนุษย์โครงสร้างในสมองเนี่ยมันมีมิติต่างๆซ่อนอยู่แล้ว DNA ของเราเนี่ยมันสามารถ activate ได้ วันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการค้นพบที่สำคัญ และมนุษย์กลุ่มหนึ่งก็อาจสามารถแหกกฎ matrix ของโลกใบนี้ได้ เรื่องราวน่าสนใจนะฮะติดตามได้ที่TheOhm เลยฮะกดหัวใจคอมเมนต์ดูสิครับว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของโปรเจกต์นี้ที่ชื่อว่า Blue Brain